ก็พอสตาร์ทรถสักพัก จอมันก็ดับไปค่ะ เราจะดูให้ได้ไหม นี่ค่ะนาฬิกามันไม่ขึ้นอะไรเลยอะขึ้นเป็นจอส้มๆ แต่ตอนแรกมันยังมีตัวหนังสือให้เห็นอยู่นะ แค่หน้าจอมันละลาย อันนี้มันมองไม่เห็นอะไรเลย
ลองตั้งเวลามันได้ไหม
ได้ครับ
ก็พอสตาร์ทรถสักพัก จอมันก็ดับไปค่ะ เราจะดูให้ได้ไหม นี่ค่ะนาฬิกามันไม่ขึ้นอะไรเลยอะขึ้นเป็นจอส้มๆ แต่ตอนแรกมันยังมีตัวหนังสือให้เห็นอยู่นะ แค่หน้าจอมันละลาย อันนี้มันมองไม่เห็นอะไรเลย